สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA ANIME กินอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค2กันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลย
โรงเรียนสื่อไหลเค่อหวังชิวเอ๋อชนะ หลังจากที่เจิ้งจ้านประกาศผลเสียงเชียร์ก็ปะทุขึ้นจากผู้ชมทั้งหมดและผู้ชมก็รู้สึกตื่นเต้นอย่างมากจากจุดนี้เทพธิดามังกรทองของพวกเขาชนะแล้วนางเอาชนะอี้เทียนหลงเทพธิดามังกรทองของพวกเขาเป็นวิญญาจารย์ที่มีวิญญาณยุทธประเภทมังกรแข็งแกร่งที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้นางนำโรงเรียนสื่อไหลเค่อเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศด้วยความสามารถของนางเองทุกคนเชื่อว่าความรุ่งโรจน์เป็นของหวังซิวเอ๋อหวังซิวเอ๋อได้แยกรัศมีจากสมาชิกที่เหลือของโรงเรียนสื่อไหลเค่อตอนนี้ยังได้ยินเสียงเชียร์ในพื้นที่พักผ่อนเมื่อเขาขวาของหวังซิวเอ๋อกระแทกอี้เทียนหลงลงกับพื้นสมาชิกในทีมหลักและตัวสำรองทั้งหมดจากทีมของโรงเรียนสื่อไหลเค่อก็กระโดดขึ้นด้วยความตื่นเต้นเมื่อพมยุทธ์จ้องจ้านประกาศผลพวกเขาก็รีบวิ่งขึ้นไปบนเวทีและมาที่ด้านข้างของหวังซิวเอ๋อทันทีพวกเขาล้อมรอบนางและโยนนางขึ้นไปในอากาศแต่ดูเหมือนว่าในอนิเมะจะไม่ทำแบบนี้นะครับชัยชนะพวกเขาได้รับชัยชนะแล้วนี่คือความรุ่งโรจน์ของโรงเรียนสื่อไหลเค่อที่สามารถเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศอีกครั้งตั้งแต่การแข่งขันครั้งล่าสุดจนถึงครั้งนี้อาจกล่าวได้ว่าทีมจากโรงเรียนสื่อไหลเค่อได้ประสบกับการแข่งขันที่ยากที่สุดถึง2ครั้งในการแข่งขันครั้งที่แล้วเจ็ดประหลาดแห่งเสือไหลเคอร์ได้เป็นคนพลิกเกมและการแข่งขันครั้งนี้ก็เป็นหวังซิวเอ๋อและถ้าหากพวกเขาเป็นทีมเดียวกันล่ะหวังซิวเอ๋อควบคุมสมาชิกในทีมของนางเป็นครั้งแรกโดยใช้ความสามารถที่แข็งแกร่งและท่าทางที่เย็นชาของนางนอกจากฮั่วหวีเฮ่าแล้วทุกคนจากสำนักถังก็กระโดดขึ้นด้วยความตื่นเต้นและเริ่มปรบมือพวกเขายังรู้สึกดีใจอย่างยิ่งกับชัยชนะของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์อีกด้วยเนื่องจากว่าพวกเขาทั้ง7เป็น7ประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์พวกเขายังแบกรับความรุ่งโรจน์ที่เป็นของสื่อไหลเคอร์ไว้ด้วยเมื่อเห็นว่าทีมของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศอีกครั้งพวกเขาก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงทุกสิ่งที่เกิดขึ้นที่ต้องเอาชนะอุปสรรคและความยากลำบากต่างๆในการแข่งขันครั้งที่แล้วทุกคนต่างก็มีอารมณ์ร่วมณจุดนี้บนเวทีการแข่งขันหลังจากที่มีการโห่ร้องแสดงความยินดีหวังซิวเอ๋อก็รีบเดินไปที่ด้านข้างของเวทีแล้วรีบกระโดดลงไปนางดูไม่ได้ตื่นเต้นมากนักใบหน้าที่สวยงามของนางก็ยังคงเย็นชาเหมือนเคยอี้เทียนหลงกลับไปยังพื้นที่พักผ่อนของเขาด้วยความช่วยเหลือของเพื่อนร่วมทีมของเขาแม้ว่าอาการบาดเจ็บของเขาจะร้ายแรงแต่ว่าบาดแผลทางจิตของเขาก็ไม่ได้รับบาดเจ็บมากนักเนื่องจากหวังซิวเอ๋อได้เมตตาเขาเมื่อเขาเห็นหวังซิวเอ๋อเดินกลับไปยังพื้นที่พักผ่อนอี้เทียนหลงก็เรียกนางด้วยเสียงแหบว่าหวังซิวเอ๋อหวังซิวเอ๋อหันศีรษะและมองดูเขาแล้วนางก็ถามว่ามีอะไรสายตาของอี้เทียนหลงนั้นซับซ้อนเล็กน้อยในขณะที่เขาพูดว่า
ข้าแพ้แล้วข้ามั่นใจในความแข็งแกร่งของข้าเกินไปความแข็งแกร่งของข้าได้กว่าของเจ้าจริงๆแต่ว่าอย่างไรก็ตามนี่ไม่ได้หมายความว่าข้าจะแย่กว่าเจ้าตลอดไป
วันหนึ่งข้าจะต้องชนะเจ้าหวังซิวเอ๋อก็ตอบมาว่าได้ตลอดเวลาใบหน้าของนางดูสงบมากราวกับว่าการเอาชนะเขานั้นเป็นเรื่องปกติสำหรับนางเมื่อเห็นว่านางกำลังจะจากไปอี้เทียนหลงก็รีบพูดขึ้นว่า
ข้าจะทำตามเงื่อนไขของการเดิมพันของเราจากนี้ไปข้าจะคอยปกป้องเจ้าและรับใช้เจ้าเป็นเวลา3 ปี
หวังซิวเอ๋อขมวดคิ้วและพูดว่าไม่จำเป็นตราบใดที่สำนักมังกรสวรรค์ยอมรับความพ่ายแพ้เจ้าก็ได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขของการเดิมพันของเราแล้วอี้เทียนหลงนั้นดื้อมากพูดขึ้นว่า
ไม่ตั้งแต่ข้าให้สัญญาไว้ก่อนหน้านี้ข้าจะไม่กลับคำเมื่อการแข่งขันจบลงข้าจะติดตามเจ้าข้าจะปกป้องเจ้าเป็นเวลา3 ปี
ตั้งแต่เวลาที่เขาพ่ายแพ้จนถึงตอนนี้อี้เทียนหลงได้คิดหลายสิ่งหลายอย่างแล้วแม้ว่าจะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ
ข้าแพ้แล้วข้าแพ้หวังซิวเอ๋อ
หลังจากที่ความบ้าคลั่งของเขาหายไป ร่างที่มีเสน่ห์ของนางก็ฝังอยู่ในจิตใจของเขามากขึ้น เขาค้นพบว่าตัวเองหลงรักเทพธิดามังกรทอง ผู้ที่เย็นชาแต่แข็งแกร่งผู้นี้ เมื่อถึงจุดนี้เองที่เขาเข้าใจว่าทำไมหัวหน้าทีมจากโรงเรียนสื่อไหลเคอร์จึงเสนอการเดิมพันนั้นศักดิ์ศรีไม่ได้สำคัญนักเมื่อต้องเผชิญกับความรัก เขาได้ตัดสินใจที่จะติดตามหวังซิวเอ๋ออย่างแท้จริง เป็นเวลา 3 ปี และเขายังคงมีความมั่นใจในตัวเอง แม้ว่าวันนี้เขาจะแพ้ แต่เขาก็เชื่อว่าการฝึกฝนของเขาไม่ได้แย่ไปกว่าหวังซิวเอ๋อมากนัก เขาจะใช้ความพยายามของเขาเพื่อพิชิตนางในอีก 3 ปีข้างหน้า เขากำลังจะโน้มน้าวนางให้เป็นผู้หญิงของเขา ด้วยความคิดนี้อีเทียนหลงรู้สึกว่าเขาไม่เจ็บอีกต่อไป ดังนั้นเขาจึงแสดงความตั้งใจที่จะรักษาการต่อรองกับหวังซิวเอ๋อให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วแต่เจ้าหวังซิวเอ๋อตอบยังไม่ใส่ใจ แล้วหันไปหาเพื่อนของนาง กลับไปที่โรงแรมกันเถอะ แล้วค่อยมาดูการแข่งขันรอบรองชนะเลิศอีกครั้งในตอนบ่าย หลังจากที่นางพูดจบ นางก็เดินนำหน้าและมุ่งหน้าตรงไปยังโรงแรมหมิงเย่ อี้เทียนหลงถอนหายใจด้วยความชื่นชมในใจ ความพ่ายแพ้หรือชัยชนะ ไม่ทำให้นางหวั่นไหว ช่างเป็นวีรสตรีที่แข็งแกร่งจริงๆ หลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ช่วงบ่าย เป็นการแข่งขันรอบรองชนะเลิศ ระหว่างทีมสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์และสำนักถังพมยุทธ์เจิ้งจ้านเดินไปที่เวทีอีกครั้งชัยชนะอย่างรวดเร็วในตอนเช้าทำให้เขาโล่งใจอย่างมาก ในขณะนี้ความสนใจของเขาอยู่ที่จุดสูงสุด เขารู้ดีว่าการแข่งขันครั้งนี้ จะเป็นการตัดสินที่ยากที่สุดตั้งแต่เริ่มต้นการแข่งขัน อย่างไรก็ตาม เขาได้รับคำสั่งจากหัวหน้าของเขาว่า เขาควรเข้าไปแทรกแซงในรอบนี้ให้น้อยที่สุด ทั้งสองฝ่ายควรได้รับอนุญาตให้ใช้กำลังที่แท้จริง แบบเอาเป็นเอาตายได้ ด้วยคำสั่งนี้เจิ้งจ้านรู้สึกสบายใจขึ้น บนแท่นสูง เจ้าชายผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ สวีเทียนหลันจู่ๆก็ถามราชครูจงลี่อู่ว่า
ท่านราชครูโอกาสของสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่จะเอาชนะสำนักถังมีเท่าไหร่
จงลี่อู่ก็ตอบด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่า
80%
สวีเทียนหลันมองเขาด้วยความประหลาดใจ เขารู้ว่าราชครูผู้นี้มีความคิดเห็นสูงในตัวเขาเอง แต่สวีเทียนหลันไม่เคยคิดว่าเขาจะพูด 80% สวีเทียนหลันก็พูดว่า
อะไรนะนี่หมายความว่าท่านเชื่อว่าสำนักถังมีโอกาสชนะ 20% หรือไม่ 20% นี้มาจากไหน
จงลี่อู่ก็ตอบอย่างตรงไปตรงมาว่า
สำนักถังมีเล่ห์เหลี่ยมมากมาย โดยเฉพาะฮั่วหวีเฮาซึ่งน่าจะเป็นแกนหลักของทีม ความร่วมมือและการประสานงานของพวกเขาในรอบกลุ่ม เป็นสิ่งที่ทีมใดไม่สามารถเลียนแบบได้ ซึ่งรวมถึงสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์สิ่งนี้อาจเกี่ยวข้องกับวิญญาณยุทธสายพลังจิตของฮั่วหวีเฮาโอกาสสำเร็จ 20% ของพวกเขาอยู่ในความไม่แน่นอนนี้ตราบใดที่การแข่งขันดำเนินไปตามปกติ พวกเขาก็ไม่มีโอกาสเลย ความแตกต่างของความแข็งแกร่งนั้นกว้างเกินไป
สวีเทียนหลันพยักหน้าและกล่าวว่า
เอาล่ะ มาดูการแสดงที่น่าตื่นเต้นที่สำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ได้เตรียมไว้ให้เรา
สวีเทียนหลันไม่ได้สนใจการแข่งขันนี้มากนัก แม้ว่าสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์และลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์จะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเขา แต่ว่าเขาก็ไม่ชอบวิญญาณจันทร์ปีศาจนี้ ทั้งสองฝ่ายพึ่งพาซึ่งกันและกัน เพื่อประโยชน์ร่วมกัน หากสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์พ่ายแพ้ เขาจะกดดันน้อยลง ถ้าหากว่าสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ชนะ มันคือรูปแบบของการล้างแค้น ถ้าสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นแชมเปี้ยนโดยรวม เขาจะตกอยู่ภายใต้แรงกดดันมากยิ่งขึ้น มันอาจจะส่งผลเสียด้วยซ้ำสำหรับการแข่งขันประลองวิญญาณเยาวชนระดับสูงชั้นยอดนี้ ซึ่งมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่าหมื่นปี ดังนั้นไม่ว่าสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์จะชนะหรือพ่ายแพ้ ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียสำหรับสุยเทียนหลัน เขาชอบดูการแข่งขันที่เขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียเป็นการส่วนตัว สิ่งนี้ช่วยให้เขาชื่นชมพวกเขาได้ดีขึ้น การแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นอย่างรวดเร็ว ในสนามประลองเจิ้งจ้านประกาศว่า
รอบต่อไปคือการแข่งขันรอบรองชนะเลิศนัดที่2ผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งสองคือสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์และสำนักถังทั้งสองสำนักโปรดเข้าสู่พื้นที่รอ
หลังจากที่พวกเขาได้ยินเสียงของเขาเจ็ดประหลาดแห่งเสือไหลเคอ นอกจากฮั่วหวีเฮาทั้งหมดก็ยืนขึ้น ดวงตาของแต่ละคนเป็นประกาย เหมือนกับว่าในตอนนี้ พวกเขาได้กลับไปยังการแข่งขันครั้งล่าสุดกับโรงเรียนวิศวกรวิญญาณ ราชวงศ์สุริยันจันทราการแข่งขันในรอบนั้นยากสำหรับพวกเขาจริงๆ แต่ว่าในท้ายที่สุดพวกเขาก็สามารถกลายเป็นแชมป์ได้ด้วยความมุ่งมั่นของพวกเขา การแข่งขันที่พวกเขาต้องเผชิญหน้าในตอนนี้นั้นยากพอๆกับครั้งก่อน อย่างไรก็ตาม มันก็กระตุ้นศักยภาพ และจิตวิญญาณการต่อสู้ของพวกเขาได้เช่นกัน ยิ่งคู่ต่อสู้แข็งแกร่งมากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น ในหมู่ของพวกเขา คนที่เปลี่ยนอารมณ์ได้มากที่สุดก็คือเป้ยเป้ยซึ่งเป็นหัวหน้าทีมของพวกเขาในขณะนี้ เป้ยเป้ยคิดทั้งหมดเกี่ยวกับการปกป้องเกียรติสำนักถัง มีเพียงการนำพาสำนักถังสู่ความรุ่งโรจน์เท่านั้นคำสัญญาของเขาที่ให้ไว้กับถังยาจึงจะสามารถสำเร็จได้ ในขณะเดียวกัน นี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับถังยาที่จะฟื้นคืนสติของนาง อีกด้านหนึ่งกลุ่มจากสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์พวกเขานำโดยถังยา7คนลุกขึ้นยืน ขณะที่พวกเขาเดินไปยังพื้นที่รอกลิ่นอายที่มืดมิดและลึกลับ สามารถสัมผัสได้จากพวกเขาเหมือนกับสภาพอากาศในปัจจุบัน ทั้งสองฝ่ายรวมตัวกัน อยู่ในบริเวณรอของตนอย่างรวดเร็วฮั่วหวีเฮาหันไปมองเป้ยเป้ยและพยักหน้า เป้ยเป้ยตบไหล่ของเขา ระหว่างพวกเขาทั้งสองไม่จำเป็นต้องพูดอะไร เจิ้งจ้านประกาศว่า
การแข่งขันแบบแพ้คัดออกรายบุคคลขอให้สมาชิกทั้งสองฝ่ายขึ้นสู่เวทีการแข่งขัน
ชายหนุ่มจากสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์วิ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ในชั่วพริบตา เขาก็อยู่บนเวทีการแข่งขัน การเคลื่อนไหวของเขาอ่อนโยนราวกับใบไม้ ทางด้านของสำนักถัง เป้ยเป้ยซึ่งนั่งอยู่ด้านหน้าลุกขึ้นยืน และกระโดดเข้าสู่เวทีการแข่งขันอย่างรวดเร็ว การปรากฏตัวของเป้ยเป้ยทำให้สำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ประหลาดใจ แม้ว่าเขาจะไม่ได้ต่อสู้บ่อยนัก แต่ว่าพวกเขาสามารถรวบรวม จากการวิจัยของพวกเขาว่าชายหนุ่มที่หล่อเหล่านี้เป็นพี่ใหญ่ของสำนักถัง และเป็นหัวหน้าทีมของสำนักถัง ในการแข่งขันครั้งนี้ ใครจะรู้ว่าเขาจะเป็นคนแรกที่เข้าสู่การต่อสู้รอบคัดออกรายบุคคล ในสายตาของทุกคน ถึงแม้ว่าเป้ยเป้ยนั้นจะเป็นผู้แข็งแกร่งระดับจักรพรรดิวิญญาณ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่แข็งแกร่งเท่ากับหวังซิวเอ๋อเลย เหตุใดพวกเขาจึงใช้กลยุทธ์วิธีคล้ายๆกับโรงเรียนสื่อไหลเคอร์การส่งหัวหน้าทีมขึ้นไปก่อน หากเขาแพ้ภายใน1หรือ2เกม มันจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับทั้งทีม แต่ทว่าอย่างไรก็ตามเป้ยเป้ยได้ขึ้นไปแล้ว นี่คือความจริงที่ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองเดินไปยังศูนย์กลางเวทีการแข่งขัน และในไม่ช้าก็ยืนอยู่ต่อหน้าพรหมยุทธ์ไร้พ่ายเจิ้งจ้านมองไปที่ทั้งสองคน แล้วพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำว่า
ทั้งสองฝ่ายโปรดบอกชื่อของพวกเจ้าสำนักถังเป้ยเป้ยสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์จีลี่
จีลี่ชื่อของเขาฟังดูเป็นสิริมงคลมาก อย่างไรก็ตาม เขาเป็นวิญญาจารย์ปีศาจผู้ฟังก็คิดเช่นเดียวกันก่อป้องกันรอบๆเวทีการแข่งขันค่อยๆเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งหมายถึงการแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นเจิ้งจ้านพูดว่า
ทั้งสองฝ่ายถอยกลับไปยังสถานที่ของเจ้า
เป้ยเป้ยจ้องมองอีกฝ่ายอย่างลึกซึ้งจีลี่มีรูปร่างเตี้ยและมีดวงตาที่ชั่วร้ายโลมันตาของเขาเป็นสีเขียวเข้มแปลกๆและผันผวนอย่างต่อเนื่อง เขาดูเหมือนงูพิษที่ไล่ตามเหยื่อของมัน รัศมีที่มืดมนและน่ากลัวของคู่ต่อสู้ของเขาไม่ส่งผลต่อเป้ยเป้ยในขณะนี้เป้ยเป้ยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของเขาได้ไปถึงจุดสูงสุดแล้ว ทั้งสองฝ่ายหันหลังและเดินออกไป เป้ยเป้ยมาถึงขอบเวทีในไม่ช้า จีลี่ก็มาถึงขอบเวทีในเวลาเดียวกัน ทั้งสองฝ่ายต่างก็จ้องมองกันพรหมยุทธ์ไร้พ่ายเจิ้งจานมองไปที่แท่นสูง จากนั้นก็มองไปที่ท้องฟ้า ในที่สุดเขาก็ยกมือขึ้นและตะโกนว่าการแข่งขันเริ่มได้ และในตอนนี้การแข่งขันรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว สไตล์การต่อสู้ของเป้ยเป้ยแตกต่างอย่างมากจากเมื่อก่อน หลังจากที่จ้องจ้านประกาศ เขาก็คำรามเสียงดัง และรุนแรงจนถึงจุดที่โลกสั่นสะเทือน ร่างกายของเขาขยายขึ้น และในไม่ช้าเกล็ดมังกรสีน้ำเงิน ก็ปรากฏขึ้นแพร่กระจายไปทั่วร่างกายของเขาอย่างรวดเร็ว ถ้าหากว่าเป้ยเป้ยไม่ได้ต่อสู้ในรอบแรก ความรู้สึกของผู้ชมก็คงไม่รู้จักเขามากนัก อย่างไรก็ตามในรอบเช้า พวกเขาเพิ่งดูการต่อสู้อันน่าตื่นเต้น ระหว่างมังกรทองและมังกรสายฟ้าสีน้ำเงิน ทันทีที่เป้ยเป้ยปลดปล่อยวิญญาณยุทธของเขา ผู้ชมก็รู้ทันทีว่าวิญญาจารย์จากสำนักถังก็มีวิญญาณยุทธประเภทมังกรเช่นกัน และมันก็คล้ายกับมังกรสายฟ้าสีครามของอี้เทียนหลงทุกประการ พวกเขาจะไม่แปลกใจได้อย่างไร เป้ยเป้ยไม่ได้ปรากฏตัวบนสนาม จนกระทั่งการต่อสู้แบบทีมก่อนรอบรองชนะเลิศ และผลงานของเขาในการต่อสู้แบบทีมนั้น ก็อยู่ในระดับปานกลาง ไม่ได้โดดเด่นเท่ากับสุยซันสือ อย่างไรก็ตามอี้เทียนหลง สังเกตเห็นวิญญาณยุทธของเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแปรผันของมัน
เอาละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ